สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าใต้ชนบทมาแล้ววันนี้มาทำซอสมะเขือเทศกันเพื่อนๆ ทำซอสมะเขือเทศ แต่ว่าเยตาบอกแล้วนะว่าเยตาไม่เน้นเรื่องทำกับข้าวแต่ว่าเยตาก็จะทำไปคุยไปแค่นั้นแหละถ้าคนจะมาดูสูตรเยตานะมันทำตามไม่ได้หรอกเพื่อนๆเพราะเยตาไม่มีสูตร <laughs> ไม่มีสูตรตายตัว เยตาทำไปมั่วๆ นี่มะเขือเทศอันนี้มะเขือเทศพันเนื้อนะถ้าคนเขาจะให้สูตรทำสูตรมะเขือเทศจริงๆเขาก็ทำแค่ 4-5 นาทีเสร็จนะเพื่อนๆเนาะเข้าใจแต่เยตานี่จะมาทำด้วยคุยกันไปด้วยอย่างนี้นะ เนาะไว้ช่องเยตาไม่ได้ช่องสอนทำอาหาร <laughs> อันนี้นะเป็นมะเขือเทศพันเนื้อทีนี้เยตาก็จะเอา เม็ดมันไว้เนาะ เยตาจะเอาเม็ดเขาไว้ในปีหน้า แต่ว่าที่เยตาบอกแล้วว่าไปเมืองไทยเยตาไม่ได้เอาไปด้วยเพราะว่าเยตามีอยู่แล้ว ที่เมืองไทยเนาะ หั่นเป็นชิ้นนี่ก็ เดี๋ยวจะเอาไป ความเยตาก็เอาสูตรมาจากเพื่อนใน หมู่บ้านนี่แหละฝรั่งด้วยกันนะเนาะ เอาสูตรมาจากเขา แต่เยตาก็ไม่ได้ทำเหมือนเขาหรอกเพื่อนๆเยตาก็แหวกแนวเพราะว่าอะไร เพราะว่าเครื่องปรุงบางอย่างเยตาก็ไม่รู้จักเนาะ เยตาก็ไม่รู้จัก แล้วก็ เขาเอาไปต้มอย่างเดียวแล้วเขาก็เอามา กรองสูตรของเขานะที่เขาบอกเยตามา ต้มแล้วก็เอาไปกรองแต่เยตาไม่ทำแบบเขาเยตาจะ หั่นเสร็จแล้วเยตาก็จะเอาไปปั่น แล้วก็มากรอง เนาะคนละอย่างกันเขาไม่ปั่นสูตรเขา เนาะเยตาก็ไม่รู้แต่ว่ากรองมันปั่นมันจะไอ้นั่นกว่าเนาะเพื่อนๆนั่นแหละเยตาเอาไว้แค่นี้นี่ ใส่กระดาษหนังสือพิมพ์เล็กๆไม่เอาไว้เยอะเพราะว่าพันนี้นะเดี๋ยวเยตาก็จะเอาพันอื่นอีก นะกระดาษหนังสือพิมพ์ พอมันแห้งแล้วเราก็เขียนชื่อไว้ข้างใต้ว่าพันไหนพันไหนเนาะ ยังไม่แห้งหรอกเดี๋ยวเยตาก็จะเขียนแล้วแห้งเดี๋ยวก็ลืม นี่ความจริงเยตาเขียนแล้วแหละชื่อแต่ว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าอันไหนพันไหนเนาะ ไปเรื่อยๆนั่นแหละบางคนถามเยตามาเหมือนกันเนาะว่า เก็บเม็ดมันได้ยังไงเยตาก็บอกแล้วเนาะกระดาษขาวๆกระดาษอะไรก็ได้นะเพื่อนๆนั่นแหละเยตาทำแบบนี้แต่คนอื่นเขาทำแบบไหนเยตาไม่รู้นะ นี่ อันนี้ก็ พันอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้พันเนื้อเนาะ เยตาพายดูแล้วนี่พันเนื้อ อันนี้ก็พันอีกอย่างหนึ่งแฟนเยตาชอบพันนี้เนาะ นี่ตาต้องไป พักวิดีโอแล้วต้องไปเอาไอ้นั่นมาเขียนก่อนเดี๋ยวลืม ไปเขียนชื่อมะเขือเทศนะเดี๋ยวลืม เนาะ บางคนบอกว่าถ่ายให้เห็นหน้าให้เห็นทำด้วยยายตา บอกแล้วว่าครัวมันแคบๆไงยายตาตั้งกล้องไม่ได้อะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวก่อน รอปีหน้าก่อนนะ ปีนี้ยายตา ให้ยายตาไปซื้อยายตาก็ซื้อไม่เป็นหรอกเพื่อนๆอยู่นี่นะยายตาต้องกลับไปซื้อมาจากไทยนั่นแหละ เนาะ แค่นี้มันก็ได้เยอะแยะแล้ว เนาะเพราะว่ายายปลูกแค่ไม่กี่ต้นเอง จำไว้นะช่วยยายตาจำหน่อยอันไหนพันไหนอันไหนพันไหน <laughs> เดี๋ยวลืมนี่พันนี้ยายตาชอบ อันนี้ยายตาก็ไปซื้อเขามากินนะไม่ได้ซื้อเม็ด ซื้อเขามากินแล้วก็เอาเม็ดเขามา อันนี้เดี๋ยวต้องทำสองไอ้นั่นดีกว่า สองแผ่นสองแผ่น เอาไว้นี่แผ่นหนึ่ง เอากลับไปไทยแผ่นหนึ่ง ไปผสมพันธุ์อยู่ไทยแผ่นหนึ่ง เดี๋ยวต้องซ้ำสองแผ่น เดี๋ยวตาขอทำก่อนนะเดี๋ยวมันช้า หั่นไปละยายตาหั่นเดี๋ยวยายตาจะไปปั่นมันมีหลายอย่าง เอาไปต้มก็ได้เพื่อนๆต้มแล้วค่อยมาปั่นแต่ยายตาขี้เกียจต้ม เอามาต้มแล้วมาปอกเปลือก ยายตา แล้วแต่คนจะทำนะเนาะเพื่อนๆเอาแต่ความสะดวกสบายก็อย่างยายตาเล่าให้ฟังอะไรว่า เพื่อนเพื่อนยายตานะสูตรของเขานะ เขามาหั่นเล็กๆหั่นชิ้นเล็กๆลูกเต๋านี่แหละทั้งมะเขือเทศทั้ง หอมนี่แหละแต่มันเสียเวลาเนาะหั่นเล็กๆกว่าจะได้เนาะเพื่อนๆนั่นแหละเขาหั่นเล็กๆเป็นลูกเต๋าแล้วเขาก็มาต้ม แล้วเขาก็มากรอง แต่ยายตาเสียเวลาหั่นลูกเต๋ากว่าจะได้ยายตาหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วไปใส่เครื่องปั่นตรืด เนาะ โอ้ย มะเขือเทศโอ้ยยายตาลืมบอกเลยยายตาขอพักก่อน เดี๋ยวขอปั่นก่อน <laughs> ร้องไห้แล้วเดี๋ยวยายตามาบอกทีหลังเนาะว่าใส่อะไรมั่งเนาะ ยายตาขอปั่นก่อนนะเอาไปปั่นก่อนเนาะเดี๋ยวมาบอกตอนคนยายตาจะได้บอกทีเดียวว่าใส่อะไรมั่งอันนี้จะบอกว่าใส่หอมสองแต่ใส่ในยายตาตอนใส่ยายตาจะบอกเนาะ มันก็มี เดี๋ยวไปปั่นรวมกันก่อน มะเขือเทศ2 กิโล <laughs> หอม2หัวหอมใหญ่2หัว กระเทียม 2-3 กลีบกลีบเล็กๆอะนะ แล้วเครื่องปรุงมีแค่นี้ เห็นไหม โอ้ยเดี๋ยวยายตาบอกเดี๋ยวขอพักก่อนยายตาไปปั่นแล้วนะเพื่อนๆแต่ยายตายังไม่กรองบางคนเขาก็กรองบางคนก็ไม่กรองแล้วแต่คนนะเนาะ เอา อะไรที่มันสะดวกสบายสบายง่ายๆนะแล้วแต่บางคนเขากรอง2รอบใช่ไหมปั่นมาแล้วเขาก็มากรองแล้วก็ไปต้มอีกแล้วก็มากรองอีกนะ เราทำกินเอง ไม่รู้แหละสูตรมั่วๆแล้วแหละคือมาดัดแปลงเอา ยายตาก็ได้สูตรมาจากเพื่อน ในหมู่บ้านนั่นแหละเนาะเขาบอกมาเขาบอกสูตรมาเราก็มาทำเอาเอง มาปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวยายตาก็จะ มาตั้งไฟเคี่ยว ให้เขาเดือด เนาะยายตาเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่า มะเขือเทศ2กิโลหอมใหญ่2หัวกระเทียม 2-3 กลีบเนาะ แค่นั้นแหละแล้วก็ยายตาจะใส่น้ำส้มสายชูนี่น้ำส้มสายชู ยายตาบอกไม่ถูกว่าเท่าไหร่ คือ มัน เศษ1/4เข้าใจไหมเพื่อนๆเศษ1/4 1 ลิตรเราเอาครึ่งของเศษ1/4อีกนะนี่แค่นี้แหละนี่ยายตาบอกไม่ถูกว่าแค่ไหน ใส่ให้มันน้อยก่อนอย่าใส่ให้มันเยอะนะเขาเขียนมาเศษ1/4คือเศษ1/4ของ4กิโล1ลิตร ไอ้1ลิตรคือเศษ1/4ของ1ลิตร เฉพาะมะเขือเทศ4กิโลแต่ยายตาทำ2กิโลยายตาก็ย่อส่วนมาอีกเป็นครึ่งของเศษ1/4อีกนี่ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ เนาะ น้ำส้มสายชู ใส่เข้าไป น้ำส้มสายชู น้ำตาล1ขีด น้ำตาล1ขีดนะเพื่อนๆน้ำตาล1ขีด แล้วก็ นี่ใบ มันเป็นโหระพาฝรั่งแต่ยายตาไม่มีโหระพาฝรั่งยายตาจะใส่ โหระพาไทยไม่ใส่จะใส่แมงลัก นี่ ยายตาสูตะมั่วๆสักอย่าง นี่ก็คือพวกเครื่องปรุงบ้านเขาจะมียายตาว่าก้านนั้นอาจจะใช่ก้านพลูหรือว่าอะไรเขาเรียกก้านพลูอันนี้ก็อบเชยเม็ด อันนี้เมเรดิตบ้านเขา มันจะออกรสชาติ เผ็ดนะเพื่อนๆนี่ตัวนี้นะตัวขาวๆตัวนี้อาจจะเป็นอบเชยป่น ตัวนี้อาจจะใช้ก้านพลูหรือว่าอะไรนะมันเป็นของบ้านเขาเยตะก็ไม่รู้เนาะอย่างละครึ่ง ไม่ถึงปลายช้อนชานะไม่ถึงครึ่งช้อนชาด้วยซ้ำทุกอย่างนะเพื่อนๆปลายช้อนชานะแล้วก็พริกไทยด้วย แค่นั้นแหละ แล้วก็เกลือ20 กรัมเพื่อนๆอุ้ยบอกไปมันยาวนะเพื่อนๆเดี๋ยวยายตา จะเขียนไว้ใต้คลิปให้เพื่อนๆดีกว่าเผื่อคนไหนอยากทำนะแต่ก็ไม่มีใครอยากทำละมั้ง <laughs> เนาะมันบอกไปมันยาวเดี๋ยวยายตาขอใส่ก่อนเดี๋ยวยายตามาอธิบายใหม่เนาะ มันมือหนึ่งถือมือหนึ่งทำนะมันไม่รู้ว่าใส่อะไรไปแล้วเดี๋ยวซวยอีกเนาะเดี๋ยวยายตาขอทำก่อนเดี๋ยวยายตาจะมาบอกทีหลังเนาะ <laughs> นี่พอใส่เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาเปิดไฟ คนต้มประมาณ30 นาที คนตลอดนะเดี๋ยวมันจะติดก้นมันจะไหม้ เนาะ เนี่ยเพื่อนๆรู้จักกันไหมนี่พี่ตาไม่รู้อะไรคิดว่าก้านพลูหรืออะไรเขาเรียกก้านพลูหรือว่าอะไรเนี่ย เห็นเขาว่า ยายตาไม่รู้จักเปิด Google ดูกับเขาหรอก คิดว่าก้านพลูนี่แหละเครื่องปรุงเขาตัวนี้ก้านพลู อย่างละครึ่งปลายไม่ถึงครึ่งช้อนชาหรอกนะก้านพลูแล้วก็พริกไทยแล้วก็อบเชยป่นแล้วก็เบียร์เรดิตที่ยายตาว่ามันเผ็ดๆนะถ้าไม่มีก็ใส่นั่นเอาเพื่อนๆพริกหยวกพริก ที่มันลูกใหญ่ๆขนาดนี้นะยาวๆนะ นั่นแหละใส่ตัวนั้นก็ได้ เนาะแล้วก็ เกลือ20 กรัม น้ำส้มสายชู แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆเอามาชิมเอาปรุงรสเอาตามใจชอบเราชอบแบบไหนเนาะเดี๋ยวขอคนต่อไปก่อนเรื่อยๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆเพื่อนๆประมาณ30 นาที แล้วก็เอามากรอง เนาะ มาดูกัน30 นาทีผ่านไป นะ ผ่านไป30 นาทีได้แล้วเพื่อนๆนี่ ยายตาจะปิดแก๊ส ปิดแก๊สยายตาพูด แต่ว่าปิดแก๊สปิดแก๊สแต่ยายตาไม่ได้ใช้แก๊สนะเพื่อนๆยายตาใช้ไฟฟ้า มันเคยชิน เนาะนี่แล้วเราก็จะมากรองกัน เนาะนี่ยายตาขอกรองก่อน มือหนึ่งทำให้เพื่อนๆดู มือหนึ่งถือกล้อง เอ้ยเยตา ถึงถ่ายกับขาตั้งมันก็ไม่เห็นเนาะเพื่อนๆเนาะ คิดว่านะเยตาก็ไม่รู้เหมือนกันจะเห็นไหมถ้าเราถ่ายกับขาตั้ง เนาะ เรากรองเสร็จแล้ว บางคนก็เอาไป ต้มอีก บางคนก็ได้เลย แล้วแต่ ถ้าเราชอบข้นชอบไม่ข้น ถ้าเราชอบข้นเราก็ไปต้มอีกนิดนึง ยายตาจะเอาไปต้มอีกเพราะยายตาชอบข้น เดี๋ยวกรองเสร็จแล้วก็ไปต้มอีก เนาะเดี๋ยวยายตาเขากรองก่อน เพื่อนๆตอนเรากรองเราต้องหาอะไรมากดนะ ถ้าไม่กดมันก็ไม่ออกหมดนะต้องมากดออกให้มันหมดเนาะ ยายตาจะให้ดูข้างล่าง นี่ เห็นไหมนี่ ถ้าเรากด เดี๋ยวเสร็จแล้วได้ให้ดูไหม ได้แล้วเพื่อนๆแคทชอป ถ้าใครอยากกินเร็วๆก็เอาแบบนี้ แต่ว่ายายตาจะเอามาเคี่ยวอีกนิดนึง จะเอามาเคี่ยวนิดนึง เดี๋ยวไว้เย็นเดี๋ยวเขาก็จะ ข้นอีกนิดหนึ่งเนาะยายตาเคี่ยว ถ้าใครจะกินเลยก็เอาอย่างนี้เลยก็ได้ เนาะ นี่เห็นไหมยายตามาเคี่ยวนิดนึงพอมันเดือดเดือดแล้วก็ใส่ขวดเลยเพื่อนๆนี่ ได้แล้ว อันนี้มันยังร้อนอยู่นะพอมันเย็นมันก็จะข้นอีกนิดนึง เนาะเราไม่ได้ใส่โอ้ยควัน เราไม่ได้ใส่สารกันบูดเราไม่ได้ใส่อะไรเราคือ ปลอดสารพิษทุกอย่างเพื่อนๆเนาะทีนี้ก็มาใส่ขวดเลย ถ้า เดี๋ยวยายตาจะทำให้ดูอีกถ้าใครจะกินเลยก็ใส่ขวด ก็อยู่ได้นานเป็นเดือนนะเนาะใส่ขวดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้กินนะเนาะก็อยู่ได้นานเป็นเดือนแต่ถ้า ใครมีมะเขือเทศเยอะๆเหมือนยายตานี่นะ อยากทำเก็บไว้ได้ให้มันได้นานๆก็ใส่ขวด ใส่ขวดแล้วก็เดี๋ยวยายตาทำให้ดูดีกว่า นี่เห็นไหมได้แล้วเพื่อนๆเนาะยายตาจะใส่ขวดยายตาไม่ใส่ขวดเล็กๆถ้ามีขวดเล็กก็ใส่ขวดเล็กแต่ยายตาจะใส่ขวดใหญ่อย่างนี้มันกรอกง่ายเนาะ กรอกง่ายเปิดกินง่ายถ้าใครอยากเอาไว้ได้นานๆก็ทำอย่างที่ยายตาบอกนะถ้าจะกินเลยก็ใส่ขวดอย่างนี้ใส่ตู้เย็นเปิดกินได้เลย อยู่ได้นานเป็นเดือนแต่จะเอาไว้นานเป็นปีก็นี่ ต้มน้ำให้เดือดนิดนึง แล้วก็ใส่ลงไป โอ้ยร้อน ใส่ลงไป ต้มอีก ในความร้อนของน้ำน่ะ100 องศา 5 นาที ก็เอาขึ้น ก็เอาไว้ได้เป็นปีเพื่อนๆไม่เสีย เนาะนั่นแหละแค่นี้แหละอันนี้ยายตาไม่ลงเพราะยายตาจะกินเลยเนาะ นั่นแหละแค่นี้แหละเพื่อนๆยาวนิดนึงแต่ว่า <laughs> ยายตาบรรยายไม่ค่อยเป็น <laughs> จ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงคิดถึง